กลับเข้ามาช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ ช่วงนี้เราจะมาจับตาปมการเมืองกันบ้างค่ะพี่สำราญ
เก็บตกการเมืองกันหลายประเด็นประเด็นร้อนๆทั้งนั้นนะ
หลายพรรคด้วย
สมพงษ์อมรวิวัฒน์ลาออกโอ้โหเซอร์ไพรส์
อันนี้อดีตหัวหน้าพรรคนะคะ
ใช่
อดีตผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์ comeback แล้ว
ได้หัวหน้าพรรคคน
เลือกตั้งเมืองกาญจน์เมื่อวานตามความคาดหมาย
ภูมิใจไทยชนะ
ชนะ 17,000 แต้ม
อันนี้คือห่างมากนะ
ห่างมากๆใช่
เกิดอะไรขึ้นกับพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะ แขกรับเชิญที่จะมาร่วมวิเคราะห์กับเราในช่วงนี้ นั่นก็คือดร.ธนพรศรียากูลนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับ
เอาประเด็นละนาทีครึ่งพอ <laughs> สมพงษ์อมรวิวัฒน์เกิดอะไรขึ้นอาจารย์เขาบอกว่างอนเหรองอนเหรองอนเจ๊แดงเหรอเขาบอก
ครับผมเอาเลยครับพี่ ครับพี่ โอ้ <laughs> ก็เจ้าตัวท่านก็พูดเองอ่ะใช่ไหมพี่ว่าผู้มีบารมีเข้ามา วุ่นวายกับกระบวนการภายในพรรค นะครับแล้วผู้มีบารมีจังหวัดเชียงใหม่ก็มีใครบ้างเราก็รู้อยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับครับ
ถ้าไม่ใช่นายใหญ่ซึ่งอยู่ในเรือนจำก็ต้องเป็นคุณแดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ก็เป็นไปตามนั้นแหละครับพี่ นะครับคราวนี้ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณสมพงษ์ท่านรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเนี่ยท่านก็ไม่ทน นะครับเมื่อไม่ทนก็ออกมาครับผมครับ
ลูกชายจะออกมาตามไหมไม่เกี่ยวนะ คุณจุลพันธ์
ผมคิดว่า คงยังไม่ออกหรอกฮะเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าถ้าออกไปแล้วจะมีพรรคไหนรับ นะครับคือปัญหาการออกมันไม่ยากหรอกฮะแต่ว่าไอ้พรรคใหม่ที่จะรับเนี่ยมันไม่ง่าย
ระดับ
นะครับ เอาอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยจะไปน้ำเงินเนี่ยนะครับก็ต้องมีการเจรจากัน ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นร่องรอยตรงนั้น คราวนี้จะไปพรรคสีส้มเนี่ยก็ยิ่งยากไปใหญ่เพราะว่ากระบวนการคัดเลือกผู้สมัครสีส้มเนี่ยเขาเสร็จ 99.99% ไปแล้ว นะครับอยู่ดีๆ ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับคุณจุลพันธ์จะมาหยิบชิ้นปลามันเนี่ยมันไม่มีใครเขายอมหรอกพี่
ครับ
นะครับก็อาจจะไปได้ก็อาจจะพรรคผู้กองธรรมนัสแหละฮะก็อาจจะเริ่มเจรจากันได้ถ้าสนใจจะย้ายนะครับแต่ผมเชื่อว่า คุณจุลพันธ์จะยังไม่ย้ายไปไหนครับ
สุดท้ายแล้วนี่เพื่อไทยจะมีอีกหลายบิ๊กเนมไหมที่จะทยอยลาออกไปนี่ตามข่าว
น่าจะแตกที่เพราะว่าหลังจากเลือกตั้งซ่อมที่เมืองกาญเนี่ยที่ต้องบอกว่าแพ้เยอะ นะครับถ้าภาษาฟุตบอลก็ต้องบอกว่าไม่มีทางสู้เลยถ้าเป็นฟุตบอลก็ โดนถล่ม 6-0 ขึ้นไปนะพี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราไปดูตอนยกเครื่องประกาศว่าเดอะซัน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผอ.พรรคปรากฏว่าผอ.พรรคดูท่าจะใส่ไม่เต็มแม็ก นะครับ
เพราะ
ยังไงคะ
เพราะว่าถ้าใส่เต็ม max เนี่ยนะครับถ้าใส่เต็ม max เนี่ย มันจะไม่แพ้หลุดลุ่ยขนาดนี้
ที่เมืองกาญใช่ไหมคะ
นะครับใช่ครับถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสสเขตเขาก็ดูที่เมืองกาญเนี่ยนะครับคุณหมิว
อืม
ว่าเดอะซันเนี่ยนะครับจะใส่เต็ม max ไหม นะครับซึ่งสิ่งที่ออกมาก็รู้ได้เลยว่าใส่ไม่เต็ม max นะครับคราวนี้ถามว่าทำไมเดอะซันถึงใส่ไม่เต็ม max นะครับก็ต้องบอกว่าก็พรรคเมื่อไหร่จะมีความชัดเจนประกาศให้เขาเป็นแคนดิเดตนายก ประกาศให้เขาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ชัดเจนตรงนี้จะให้เขามาใส่เต็ม max เนี่ย เขาก็ไม่ทำ นะครับแล้วถ้าพี่สำราญกับคุณหมิวเนี่ยผมไม่ทราบเคยได้ยินนิทานเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
นิทานเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนหลังรัฐประหารปี 49 แล้วจะมีการเลือกตั้งทั่วไป นะครับก็มีลูกพี่คนหนึ่งนะครับโดนฟรีซเงินจากคณะกรรมการคตส.นะครับแล้วก็มีลูกน้องคนหนึ่งซึ่งโดนปล่อยฟรีซ ลูกพี่ก็เลยไปขอยืมเงินลูกน้องมา400 โล นะครับปรากฏว่าลูกน้องตอบว่าถ้าจะให้ยืมก็ต้องไปให้ แม่บ้านของลูกพี่นะมาค้ำประกัน
อืม
ผบ.ทบ.ที่บ้านของลูกพี่มา
ครับ
ค้ำประกันลูกพี่เอาควันออกหูเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แค่บอกว่าถ้า
อืม
หัวหน้านายน้อย ตั้งผอ.เลือกตั้งพรรคเนี่ยนะครับแล้วไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนเนี่ยนะครับผลมันก็จะออกมาแบบเบืองการเนี่ยเหรอพี่นะครับ
เอาว่า
ไอ้ที่หวังว่าจะใส่หมดแม็กหมดอะไรเนี่ยมันไม่มีจริงนะครับ
ดังนั้นสรุปว่าเพื่อไทยนี่เหนื่อยต่อไป
ครับ
นะฮะอ้าว
เหนื่อยหนักครับพี่เหนื่อยหนักเพราะว่
เหนื่อยหนักเหนื่อยแบบเหนื่อยสาหัส
าแค่เมืองกาญยังใส่ไม่เต็มแม็กเลยขณะที่ภูมิใจไทยเนี่ยพี่เห็นไหมครับ
ครับ
นายกอนุทินพูดเลยว่าภูมิใจไทยเล็งผลเลิศทุกสนาม นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนะแมวตัวไหนที่เข้าภูมิใจไทยนะขอให้เป็นลูกน้องหนูได้เนี่ยครูใหญ่เอาหมด
ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยว
นะครับ อันนี้คือสภาพการของสองพรรคนี้ครับผม
มาตรงนี้ก่อนมาที่ความคมของแก้วแตกน้องหมิวพรรคอะไรฮะ
ครับ
พรรคอะไร พรรคอะไรคะ
<laughs> แหม
พรรคประชาธิปัตย์ไง
ยังกับเพลง
คุณอภิสิทธิ์บอกว่า
The Hot Pepper Singer นะพี่แหมมีการดังแก้วบางเขาทุบทิ้งแตก
จะใช้ความคมของแก้วแตกนะมาตัดวงจรการซื้อเสียงให้เห็น
ครับ ฮะ
นี่คุณอภิสิทธิ์ประกาศเอาไว้
ฮะก็ ผมก็สนับสนุนนะครับแต่อย่าเพิ่งไปเชื่อเยอะเลยพี่วันนี้ไปหาหัวจ่ายให้ได้ก่อนดีกว่า นะครับคือสภาพการเมืองในพื้นที่ที่ประชาธิปัตย์ถนัดคือภาคใต้เนี่ย วันนี้เขาไปถึงขั้นวัยรุ่นสร้างตัว8 8 8 8กันหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีหัวจ่าย มาอยู่ในพรรคนะครับ แล้วก็แน่นอนครับโอกาสที่จะไปตัดเส้นทางอะไรนั่นก็อย่าเพิ่งพูดเพ้อเจ้อเลยพี่ คุณชวนยังมีเสนัน คุณอภิสิทธิ์ยังมีคุณสุเทพ
อ่า
นะครับคุณจุลินทร์ยังมีคุณเฉลิมชัย
เที่ยวนี้เอาคุณชัยวุฒิมานี่
นะครับ
ชัยวุฒิบรรณวัฒน์ใช่ไหมคะเลขา
อืม
ก็คุณชัยวุฒิท่านก็เป็นคนดีนะครับแต่ภาพของท่านมันไม่ใช่หัวจ่ายไงพี่
เอา
นะครับสาระสำคัญวันนี้มันต้องมีหัวจ่ายก่อนแล้วอะไรอะไรมันถึงจะตามมานะครับเพราะว่าถ้าไม่มีหัวจ่ายเนี่ยอะไรอะไรมันก็ไม่ตามมาหรอกพี่นะครับ
อืม
คิดว่าคุณอภิสิทธิ์นี่จะสามารถดึงคะแนนจากขั้วปีกอนุรักษ์นิยมกลับมาประชาธิปัตย์ได้ไหมคะ
ครับ ก็คงได้แฟนคลับเก่าๆครับเพราะตราบใดที่ไม่มีหัวจ่ายเนี่ย มันก็ขยับอะไรไม่ออกหรอกฮะคุณหมิว แล้ววันนี้นะครับประชาธิปัตย์ก็โดนพรรครุ่นใหม่ๆอย่าว่าแต่สีส้มเลยครับดร.เอท่านก็ออกมาตั้งพรรคเอง
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆพรรคเอาอย่างพรรคกล้าทำอย่างเงี้ยก็มีโมเดล วิ่งสู้ฟัดเป็นสสหน้าใหม่ที่อยู่ในพื้นที่ นะครับก็พร้อมที่จะฟัดกับประชาธิปัตย์ได้ นะครับนี่ยังไม่รวมกับภูมิใจไทยซึ่งพร้อมฟัดอยู่แล้ว นะฮะแล้วตอนนี้ผมบอกแล้วไงว่าแมวตัวไหนจะเข้าภูมิใจไทยไม่ยากหรอกครับขอให้นะครับขอให้เป็นลูกน้องหนูอ่ะครูใหญ่เอาหมด
อืม
นะครับเพราะนั้นพูดกันตรงๆเลยนะครับไม่ต้องโกรธกันก็คือยังไม่เห็นหัวจ่ายผมยังไม่เชื่อว่า คุณอภิสิทธิ์ไปได้ถึงไหน นะครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ยเคยมีปฏิริษีถึง10 ล้านเสียงนะ12 ล้านเสียงด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับผมครับผม
ปีครั้งปีล่าสุดเนี่ยเหลืออยู่
ก็ เข้าใจได้พี่
9 แสนเสียง
ครับ
นะฮะเขาจะกลับไปสัก
ใช่ใช่
4-5 ล้านเสียงได้ไหมอาจารย์จะ ปฏิริษีนะ
ก็ อย่าเพิ่งไปไกลเลยพี่คือถ้ามันมีหัวจ่ายอ่ะก็มันก็ไปถึง นะครับถ้าไม่มีหัวจ่ายก็เลิกอะพี่
เอากระแสสิคะกระแสคุณ
นะครับ
คะแนนปฏิริษีคะแนนปฏิริษี
อภิสิทธิ์ไง
ฮะครับกระแสก็ต้องมีหัวจ่ายครับคุณหมิวเพราะยุคนี้เนี่ย
บัญชีรายชื่อ
คุณไม่มีหัวจ่ายแล้วคุณจะเอาอะไรไปสร้างกระแส
ก็ใช้ความแก้ว ความคมของแก้วไง
ฮะไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับผมบอกให้เลยไม่มีแล้วครับถ้าไม่มีหัวจ่ายไม่มีกระแสแล้วครับพรรคสีส้มเนี่ย เขามีกระแสแต่อย่านึกว่าเขาไม่มีหัวจ่ายนะครับเขาก็มีเงินอุดหนุนจากกกต.มีเงินบริจาคจำนวนมากในการ มาทำกระแส
เงินก็
นะครับคราวนี้คำถามคือประชาธิปัตย์วันนี้ เพิ่งเปลี่ยนผ่านมาเนี่ยแล้วไม่มีหัวจ่ายให้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย นะครับมันจะเอาทรัพยากรจากไหนมาปั้นกระแสมันไม่มี นะครับกระแสมันเสกเป่าได้ครับครับผม
ครับ ท้ายสุดท้ายนี่อาจารย์จ๊ะนี่สดๆร้อนๆเนี่ยนะเช้าวันนี้คุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าการยุบสภานี่
ครับ ครับ
ก็อาจจะเกิดก่อน31
ครับ
มกราก็ได้น้องหมิว
ครับ ครับผม
คือนักข่าวก็ถามนำนิดหน่อยนะแต่ว่าท่านก็บอกว่า
ฮะ ครับ ครับผมครับ
มันก็มีหลายปัจจัยก็อาจจะก่อนก็ได้
ครับ ครับ
อาจารย์จ๊ะว่ายังไงคะ
ประมาณนี้
ครับผม
เรื่องนี้
เห็นมาได้ไหม
ก็ไม่เห็นประหลาดอะไรนี่ครับเพราะตราบใดที่หมายปลายทางมันคือการยุบสภา นะครับก็แปลว่าเขาไม่ได้เบี้ยว MOA ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย นะครับเพราะสีส้มเนี่ยเขาอยากให้ยุบอยู่แล้วแต่ผมจะเรียนว่า เขาจะยุบก็ต่อเมื่อเรื่องรัฐธรรมนูญที่มีภาระ MOA กับสีส้มนะมันต้องเสร็จเรียบร้อยก่อน
ต้องจบนะไม่จบไม่ได้ใช่ไหม
นะครับ นะฮะครับผม นะครับไม่จบไม่ได้ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็เป็นคนเบี้ยวสิฮะคนใครเป็นคนเบี้ยวก่อนคนนั้นพังเลยนะครับในทางการเมือง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยจะเบี้ยว MOA ไม่ได้สีส้มก็เบี้ยว MOA ไม่ได้ นะครับ ภูมิใจไทยร่างสีน้ำเงินก็ต้องการสีส้มเพราะเป็นพรรคฝ่ายค้านมาโหวตวาระ3 20% อันนี้เป็นกติกา
ครับ
ส่วนสีส้มจะให้ร่างตัวเองผ่านก็ต้องการเสียงสว1 ใน 3นะครับมันก็ต้องเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใครเบี้ยวก่อนก็พังก่อนฮะงานนี้ไม่มีเบี้ยวกัน
หรือยกเว้น
แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วจะยุบสภาก่อนก็ยุบไปฮะเป็นวัตถุประสงค์ MOA อยู่แล้ว
หรือยกเว้นถ้าอยู่ๆพรรคเพื่อไทยปึ้งยื่น
นะครับ ครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วยุบแบบนั้นเนี่ยพอได้ไหมคะ
ฮะ ครับ ฮะก็คุณหมิวครับเวลายื่นเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าพี่สำราญกับคุณหมิวเดินไปยื่นแล้วจะได้อภิปรายนะครับมันต้องมีสสมาเซ็นชื่ออีกตั้ง100 คน คำถามคือว่าพรรคเพื่อไทยนับยอดสสครบ100 คนหรือเปล่าก่อนจะยื่นนะ
เขามีสสเกินร้อยนะอาจารย์
ฮะก็ถูกนะฮะผมก็ไม่ได้ว่าเกิน100ตามกฎหมายแต่ถ้าจะย้ายพรรคกันเนี่ยนะครับใครจะกล้าเซ็นล่ะครับ ฮะ
ครับ
เช็คยอดอาจจะไม่ถึงใช่ไหมคะ
ไม่ถึงหรอกหรือต่อให้ถึงก็ถอนชื่อได้แหมสมัยป๋าเปรมเกิดเยอะแยะ คุณหมิวอาจจะเกิดไม่ทันแต่ที่สำราญเกิดทันแน่
ปี31ปี29
ครับผมฮะเซ็นชื่อครบนี่แหละพอวันอภิปรายถอนชื่อเฉยอ่ะ
แป๊กมาแล้ว เอาสุดท้ายถ้ามองตามอาจารย์จะวิเคราะห์ทำนองนี้ก็คือว่าอย่างน้อยนี่รัฐธรรมนูญต้องลงมติกันเสียก่อนนะดังนั้นไทม์ไลน์นี่
ครับ ครับ ถูกครับ
ต้องยืดไปถึงอย่างน้อยนี่ปลายเดือนธันวาคมลงมติวาระ3เสียก่อน
ครับ ครับ ถูก
ให้รู้ดำรู้แดง
ครับคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าเป้าประสงค์สูงสุดของสีส้มถึงกับยอมไม่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยเพราะเขาอยากแก้รัฐธรรมนูญ
เอา
นะฮะเอานี้ถ้าคุณอนุทินไปเบี้ยวก่อนคุณอนุทินก็พังเนี่ยกลายเป็นคนไม่รักษาคำพูดก็พังก่อน
ค่ะ เอาละถือเป็นคำเตือนจากดร.ธนพรวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์แหมเสียดายมากขอบพระคุณนะคะ
นะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะก็คำเตือนนะคะจากอาจารย์จ๊ะ
อย่างน้อยก็ปลายเดือนธันวาคมวาระ3นะฮะลงมติรัฐธรรมนูญนี่
อือหือ
เขาคำนวณเวลากันแล้ว
อ๋อ
23 24 25แถวนั้นแหละ
ค่ะนี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ